สลดดับหนึ่งศพระหว่างทริปน้ำไม่อาบ บิ๊กไบค์นับพันแห่เที่ยวเขาค้อภูทับเบิก กระตุ้นเศรษฐกิจแต่ไม่ไร้ดราม่า กิจกรรมทริปน้ำไม่อาบของกลุ่มนักบิดที่เป็นกระแสในทุกปี ยังคงดึงดูดผู้คนจำนวนมหาศาลจากทั่วประเทศให้เข้าร่วม ปีนี้มีรายงานว่านักบิดจากหลากหลายจังหวัดกว่า เจ็ดพัน คัน รวมตัวกันขับขี่มุ่งหน้าไปยังจุดหมายปลายทางยอดฮิตอย่างเขาค้อ และภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งเป็นที่รู้จักในฐานะแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติที่สวยงาม บรรยากาศการเดินทางเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงเช้ามืดของวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยกลุ่มนักบิดทยอยเดินทางผ่านจังหวัดต่างๆ เพื่อมุ่งสู่เส้นทางธรรมชาติยอดนิยม ระหว่างเส้นทางขบวนรถจักรยานยนต์ที่มีตั้งแต่รุ่นคลาสสิกจนถึงซุปเปอร์ไบค์ ได้สร้างความคึกคักให้กับชุมชนในพื้นที่ทั้งสองฝั่งของเส้นทางการเดินทาง โดยเฉพาะในเขตอำเภอหล่มเก่าและหล่มสัก อย่างไรก็ตาม แม้กิจกรรมดังกล่าวจะเต็มไปด้วยความสนุกสนาน แต่กลับมีข่าวเศร้าเมื่อมีรายงานผู้เสียชีวิตหนึ่งราย ระหว่างเดินทางในเขตอำเภอลำนารายจังหวัดลพบุรี แม้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจและผู้จัดงานจะเข้มงวดเรื่องการรักษาวินัยจราจรและความปลอดภัย แต่ก็ไม่สามารถป้องกันเหตุการณ์ไม่คาดฝันได้ ในขณะที่เสียงท่อไอเสียของรถจักรยานยนต์บางคัน สร้างความรำคาญให้กับประชาชนบางส่วนในพื้นที่ โดยเฉพาะรถที่แต่งท่อเสียงดังเกินมาตรฐาน แต่ผู้ประกอบการในท้องถิ่นกลับมองว่ากิจกรรมนี้ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างมหาศาล หลายร้านค้ารายงานยอดขายที่เพิ่มขึ้นเป็นพิเศษ โดยร้านอาหารในปั๊มน้ำมันและที่พักต่างคึกคักตั้งแต่เช้าจรดค่ำ ปีละครั้งก็ไม่เป็นไรนัก พวกเขามาแล้วเราได้ขายของดีขึ้น แม่ค้าร้านอาหารริมทางรายหนึ่งในอำเภอหล่มสักกล่าว พร้อมเสริมว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ และฝ่ายปกครองได้ตั้งจุดตรวจเพื่อควบคุมความสงบเรียบร้อยในทุกพื้นที่ นอกจากนี้บรรดานักบิดบางส่วนยังนำรถจักรยานยนต์แต่งราคาสูงมาด้วย แต่เลือกที่จะใช้บริการรถยนต์สไลด์ในการขนส่งแทนการขับขี่บนถนนเพื่อความปลอดภัย ในช่วงเย็นวันเดียวกันนายศรัณยูมีทองคำ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมด้วยพลตำรวจตรีสารนัยคงเมือง ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์ และนายรุ่งมริวันหัวหน้าขนส่งจังหวัดเพชรบูรณ์สาขาหล่มสัก ได้ร่วมปล่อยแถวเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขออกตรวจตราเส้นทางหลัก รวมถึงจุดพักของนักบิดเพื่อป้องกันปัญหาอุบัติเหตุและความไม่ปลอดภัย และการละเมิดกฎหมายจราจร โดยเฉพาะการตั้งจุดตรวจเพื่อห้ามการดื่มแอลกอฮอล์ขณะขับขี่ รวมถึงการตรวจสอบสารเสพติด เช่นน้ำกระท่อมและยาเสพติดชนิดอื่นๆ เพื่อให้มั่นใจว่าการจัดงานจะเป็นไปอย่างเรียบร้อย ขณะที่บรรยากาศส่วนใหญ่เป็นไปด้วยความคึกคัก ก็เกิดกระแสดราม่าขึ้นในโลกออนไลน์ เมื่อเมลายรัชดาหัวหน้าแก๊งน้ำไม่อาบ ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว ระบุว่าใครขับรถชนพระทักผมด่วน พร้อมเปิดโอกาสให้ผู้เกี่ยวข้องติดต่อเข้ามา ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นที่สนใจในกลุ่มนักบิดและสังคมออนไลน์ แม้กิจกรรมทริปน้ำไม่อาบจะสร้างผลกระทบด้านบวกต่อเศรษฐกิจในพื้นที่ แต่นักท่องเที่ยวบางกลุ่มและประชาชนในพื้นที่ยังคงวิจารณ์เรื่องเสียงดัง และพฤติกรรมการขับขี่ที่หวาดเสียว ซึ่งอาจนำไปสู่การเกิดอุบัติเหตุในอนาคต ทางผู้จัดงานได้ให้คำมั่นว่าปีหน้าจะปรับปรุงมาตรการความปลอดภัย และกระตุ้นให้นักบิดปฏิบัติตามกฎจราจรมากยิ่งขึ้น เพื่อให้กิจกรรมดำเนินต่อไปได้ โดยลดผลกระทบต่อชุมชนให้น้อยที่สุด เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป และใครจะเป็นคนออกมาเปิดเผยเรื่องชนพระ ติดตามความคืบหน้าได้ในข่าวครั้งถัดไป